สวัสดีค่ะ มาชวนเพื่อนทำสาลี่กรอบ เตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ตอกไข่ไก่เบอร์2 5 ฟอง แล้วตีไข่ พร้อมกับทยอยใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว ใส่กลิ่นมะลิ 2 ช้อนชาค่ะ และตีต่อไปอีก 5 นาที ตีต่อไปครบ 5 นาทีแล้วค่ะ สีขาวนวลแบบนี้ใส่มะพร้าว ขูดขาวลงไป 250 กรัม ใช้พายค่อยๆตะล่อมค่ะ พอเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ 150 กรัมกับผงฟู ครึ่งช้อนชา ลงไปในอ่างผสมค่ะ แล้วใช้ไม้พายตะล่อม ทุกอย่างให้เข้ากัน วันนี้จะใช้พิมพ์ขนาด 8x8x2 ค่ะ เทเบตเตอร์ของเราลงไปค่ะ เกลี่ยหน้าให้เสมอกัน โรยน้ำตาล จะเป็นน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ จะอบไฟบนล่าง 180 องศา 45 นาที อบเสร็จหายร้อนพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฉันทำได้ด้วยนะคะ